กราบสวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับมาพบกันเช่นเคยเนาะและสล็อต Channel เพื่อนครับในรอบนี้เราเปิดกันในหน้าเกมมาจองเวหนึ่งครับเพื่อนครับเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มโกไทม์กันนิดนึงฮะในกลุ่มโกไทม์ของเราเนาะใครที่ยังไม่ได้เข้ามาก็ไปดูใต้คอมเมนต์ครับเพื่อนครับก็จะมีการแจ้งเกม3ค่ายฮะ PG Joker Pack Matic ค่ายละ4เกมครับเพื่อนครับสามารถไปเล่นตามในรอบโกไทม์ได้เนาะเราจะมาดูจากสมาชิกในกลุ่มก็ได้ครับเพื่อนครับในรอบเช้าวันนี้เนาะอ่ะก็ไปเห็นคุณนโมเกมมิ่งครับเพื่อนครับไปเล่นเกมมาจองมาแล้วก็ได้มาฮะเดี๋ยวผมขอไปลองตามสมาชิกในกลุ่มอีกฮะในกลุ่มก็จะเป็นกลุ่มพูดคุยเนาะใครที่ยังไม่ได้เข้ามาก็ไปดูใต้คอมเมนต์อย่างที่บอกครับเพื่อนครับยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยเนาะไปกันเลยฮะกับเกมมาจองเวหนึ่งครับเพื่อนครับในรอบเช้าวันนี้เนาะไปฮะ อ่ะโอเคครับเพื่อนครับในรอบนี้เรามีทุนมาที่367บาทเพื่อนครับในรอบเช้าวันนี้เดี๋ยวขอมาลองตามสมาชิกในกลุ่มอีกแล้วครับเพื่อนครับมาลองดูฮะว่าเกมมาจองเวหนึ่งมันจะมาดีหรือเปล่าเนาะเราเล่น bet บาทก็เหมือนเคยครับเพื่อนครับมาดูหน้าละ <laughs> อีหยังแวอีหยังแวมึงเข้าฟรีมาไวเกินครับเพื่อนครับโอ้โหกูละหัวจะปวดครับเพื่อนครับแม่ เวลาเข้าฟรีมาไวทีไรนี่คือบรรลัยทุกทีครับเพื่อนครับ <laughs> โอ้โหหลังๆมานี้แบบบ่อยมากครับเพื่อนครับเข้าฟรีมาใน bet บาทนี่คือโอกาสที่มันจะแตกบึ้มบ้ามอะไรพวกนี้เนาะยากครับเพื่อนครับ โอกาสเต็มที่จริงๆที่มันจะได้แบบได้เยอะๆเนาะก็100 กว่าบาทครับเพื่อนครับมาลองดูได้เลยครับเพื่อนครับว่ามันจะจบที่เท่าไหร่เนาะผมนั้นได้ว่าไม่เกิน100ครับเพื่อนครับชัวร์ๆเลยเนาะนี่คำนวณยังไม่คำนวณเลยครับเพื่อนครับ <laughs> ดูสิ40สตางค์ครับเพื่อนครับโอ้ยเวลาเข้าฟรีมาแบบนี้เนาะมันน่าเบื่อครับเพื่อนครับกะว่าจะมาดูหน้าลายว่ามีลาย combo ลายกินหรือเปล่าเพื่อนครับถ้ามีลายกินเราสามารถแบบขึ้น bet สูงๆได้เนาะแต่ถ้าเข้าฟรีมาไวๆแบบนี้มันน่ากลัวครับเพื่อนครับน่าเบื่อเนาะโอกาสที่จะได้กำไรนี่อย่างที่บอกครับเพื่อนครับดูสิจบเท่าไหร่ฮะโอ้โห80สตางค์ เฮ้ย แม่งเอ้ยกูละพูดไม่ออกแล้วครับเพื่อนครับโอ้โหแม่งลายกินก็เริ่มไม่มีครับเพื่อนครับกลายเป็นว่าลายกินหายครับเพื่อนครับดูดิ combo ก็ไม่มีฮะ ต้องเปลี่ยนแล้วฮะ10หมุนฮะมาลองดูฮะ มาโอ้โห ไม่ว่าจะเป็น10หมุนหรือ30หมุนก็โอ้ยมานี่ เราเปลี่ยนเป็น10หมุนน่าจะได้โอ้โห25บาทครับเพื่อนครับ อ่ะ ได้มากกว่าเข้าฟรีครับเพื่อนครับโอ้โหแตกนอกมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงไม่เอาเด้อไม่ซ้ำมาเด้ออย่านะอย่านะโอ้โห ใจหายแวบใจหายแวบครับเพื่อนครับโอ้โหมาเดี๋ยวเรามาลองดู bet 8สักหน่อยครับเพื่อนครับ วันก่อนน้อง bet 8เข้าไปเล่นกันแล้วได้แตกมาดีครับเพื่อนครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมขอลองดูฮะว่าเผื่อ bet 8มันจะมาดีครับเพื่อนครับอ่ะลองดูฮะ ถ้ามาดีเดี๋ยวจะได้แบบไปแจ้งสมาชิกในกลุ่มครับเพื่อนครับโอ้โห2ตัว2ตัวอีกแล้วครับเพื่อนครับเฮ้ยแม่อย่าบอกว่าจะเข้าฟรีให้เรานะเพื่อนนะเอ้ยสวยงามโห combo มาดีฮะ มีลายกินอยู่นะเดี๋ยวผมขอลองย้ำ bet อีกสักรอบด้วยแล้วกันเนาะมาฮะ สั่นเพื่อนสั่นทำไมล่ะมาฮะลองย้ำ bet ดูครับเพื่อนครับ30หมุนไปฮะ ลองจัดดูเนาะถ้ารายกินมันโอเคอยู่นะก็ถือว่าโอ้โห แม่งกูจะบอกว่ารายกินมันโอเคอยู่มันถือโอ้ยมาแบบนี้น่ากลัวครับเพื่อนครับมีโอกาสเข้าฮะลองดูฮะถ้ามันเข้าฟรีมาใน bet 8มันจะไต่ที่เท่าไหร่ครับเพื่อนครับ โอ้โห2ตัวอีกแล้วครับเพื่อนครับมาบ่อยๆแบบนี้มีโอกาสฮะมีโอกาสซ้ำ2มาเนาะ เหมือนเวลาที่ผมเคยบอกเพื่อนเสมอฮะถ้ามีแบบ scatter 2ตัวมาบ่อยๆเนี่ยโอกาสที่มันจะเข้าฟรีมาเนาะมีโอกาสสูงครับเพื่อนครับ ประมาณ 80% ได้เลยแหละอย่างที่ผมบอกเนาะแต่ถ้าไม่เข้าฟรีมาใน bet นี้ผมก็น่าจะดีกว่าเพื่อนครับ
一点红。
ผมก็จะไปเล่น bet 10เนาะถ้ามีโอกาสเข้าฟรีใน bet 10น่าจะได้บึ้มบ้ามมากกว่านี้ครับเพื่อนครับ เพราะว่า bet บาทเนาะอย่างที่เห็นนะเพื่อนฮะเมื่อกี้80สตางค์ฮะโอ้โหทุเรศทุลังครับเพื่อนครับ <laughs> อ่ะเอาเข้าฟรีมาจนได้ครับเพื่อนครับโอ้โหอย่างที่บอกฮะถ้าแบบมา2ตัวบ่อยๆครับเพื่อนครับนี่ มาฮะ scatter เข้าฟรีมาใน bet 8ครับเพื่อนครับดูซิว่าจะจบที่เท่าไหร่ฮะวันก่อนเราไปเสียใจกับ bet 8มาแล้วฮะวันนี้อย่าบอกนะว่าเสียใจอีกนะโอ้โหแม่งว่าวครับเพื่อนครับ โอ้โหคำนวณมาหน่อยเพื่อน จัดไปจีนแดงหลังคาด้วยฮะ5ขีดช่อง1เพื่อนสวยงามตามสั่งครับเพื่อนครับมีวายแบบนี้มับโอ้โหไม่มีตัวกินว่ะ อ่ะ86 บาทครับเพื่อนครับยังเหลืออีก7หมุนฮะเฮ้ยอย่าเพิ่งว่าวเพื่อนเอ๋ย โอ้โหแม่ง อีหยังวะเฮ้ย โอ้โหมึงเข้าฟรีมาให้มึงไม่คำนวณเลยเหรอเพื่อนเอ๋ย โอ้โหแม่งว่ายาวๆครับเพื่อนครับ โอ้โหมึงดูดิโอ้โหจบเหี้ยมากๆครับเพื่อนครับจบเหี้ยมากโอ้โห86 บาทฮะเป็ด8โอ้โห กูละเซ็งเป็ดเลยครับเพื่อนครับ เฮ้ย เอาไงเดี๋ยวเพื่อนแบบนี้ ไปไม่ถูกเลยครับเพื่อนครับ เฮ้ย อ่ะ เอ้ยมาเดี๋ยวลอง bet 10ฮะไปค่อยๆเล่นกันแล้วกันเพื่อนครับ เผื่อมันจะมีโอกาสแตกนอกมาบ้างเนาะ ยาวๆไปครับเพื่อนครับสวยแบบนี้ เอ้ยสั่นสั่นสั่นทำไมเพื่อนเช้าๆอย่าเพิ่งสั่น เอ้ยโอ้โห แม่งน่าโดนหยุดดูดยับจริงๆครับวันนี้มาจองเวนหนึ่งน่าจะไม่มาเพื่อนครับโอ้โห scatter มา2ตัวแบบนี้ฮะ ถ้าเข้ามารอบที่3นี้ฮาเลยนะเอาจริงแม่งเอ้ยเข้ามา2รอบเพื่อนครับโอ้โหมา2ตัวแบบนี้มีโอกาสครับเพื่อนครับเอาจนได้ครับเพื่อนครับนี่ไงเพื่อนโอ้โห scatter มาอีกแล้วครับเพื่อนครับเข้าฟรีมาทุก bet เลยฮะ bet บาท bet 8 bet 10ครับเพื่อนครับอ่ะ bet 10มึงจะจ่ายที่เท่าไหร่อีกอะ bet 8เมื่อกี้มึงได้มาเท่าไหร่86 บาทครับถ้า bet 10ไม่จ่ายอีกก็คือหนีได้เลยฮะพอเลยฮะไม่ต้องเล่นต่อแล้วเพื่อนครับโอ้ย combo ดีฮะ นึกว่าจะ combo สวยครับเพื่อนครับได้มา102 บาทเพื่อนครับ bet 10เนาะถ้าสมมติไม่ถึงพันก็คือว่าไม่แตกครับเพื่อนครับ โอ้โหเอ้าดอกนี้สวย ซื่อเบ่งปะโถเอ้ยไม่คำนวณเลยครับเพื่อนครับ โอ้ยังได้แค่150 บาทครับเพื่อนครับ 8หมุนครับเพื่อนฮะ โอกาสไม่แตกแบบนี้เราหนีได้แล้วฮะไม่เล่นต่อแล้วเนาะแบบนี้เนาะ ดูท่าดูทรงว่าจะไม่ work ครับเพื่อนครับโอ้ยดอกนี้สวย ซื่อเบ่งไป ถ้ามีจีนเขียวช่องแรกนี่นั่นโอ้โหมาจนได้ครับเพื่อนครับดอกนี้ฮะมักเข้าไปโอ้โหเป็นชุดเฮ้ย โอ้โหยาวสิเพื่อน โอ้โหมันต้องอย่างนี้ครับเพื่อนครับโอ้โหเป็นชุด combo แม่งมาหยาบหยาบครับเพื่อนครับโอ้โห สุดฮะโอ้โหยังมีอีกครับเพื่อนครับ โอ้โหเชี่ยเฮ้ย โอ้โห2,800เพื่อนโอ้โหเข้าฟรีมาใน bet บาทไม่แตก bet 8ไม่แตกครับเพื่อนครับมาแตก bet 10ครับแตกแบบกระจุยกระจายเลยเพื่อนเอ๋ยนี่2,800นี่ถือว่าแตกแบบกระจุยกระจายมากๆเพื่อนครับโอ้โหยังมีครับเพื่อนครับ ต่อเนื่องไหมเพื่อนสวยงามต่อเนื่องฮะ มาอีกไหมเพื่อนโอ้โห2,900แล้วครับเพื่อนครับ3หมุนสุดท้ายฮะดูซิว่าจะจบที่เท่าไหร่ครับเพื่อนครับ เอ้ยมีฮะต่อเนื่องมาเพื่อน ซื่อเบงมาโถ2,992มาเพื่อนครับสุดท้ายฮะโอ้ยยังมีว่ะ จีนเขียวเพื่อนครับหมับเข้าไปสวยงามฮะ5ขีดช่องหนึ่งเพื่อนโอ้โห3,152 บาทเพื่อนครับแบบนี้เรียกว่าแตกกระจุยกระจายครับเพื่อนครับโอ้โหเข้าฟรีมาใน bet บาท bet 8ไม่แตกว่ะมาแตก bet 10ครับเพื่อนครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมให้มันหมุนต่อไปแล้วกันเนาะเผื่อมันมีโอกาสแตกอีกครับเพื่อนครับมาลองดูฮะ หน้าลายถือว่าไม่ได้คำนวณไม่ได้ combo ดีเลยเนาะ แต่เข้าฟรีมาฮะโชคดีที่มันเข้ามาใน bet 10ครับเพื่อนครับเข้ามาใน bet 8กับ bet บาทแม่งไม่แตกอยู่แล้วครับเพื่อนครับ มาต่อเนื่องเพื่อน อุ้ยเอาสิ2หมุนสุดท้ายเพื่อนครับ
红中。
หงจุกบับโอ้โหพอครับเพื่อนครับไม่เล่นต่อแล้วฮะ ถือว่าในรอบนี้เรามาตามสมาชิกในกลุ่มอีกแล้วครับเพื่อนครับเข้าไปเล่นเกมมาจองเวหนึ่งผมว่ามาเล่นเนาะเช้าๆแบบนี้ครับเพื่อนครับโอ้โหเช็คค bet 10แม่งแตกกระจุยกระจายครับเพื่อนครับสุดฮะเรียกว่ามันแตกดีมากครับเพื่อนครับโอเคใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มโกไทม์เนาะไปดูใต้คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้ครับเพื่อนครับแล้วก็ยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยเนาะช่องนี้เป็นช่องใหม่นะและสำหรับ channel ครับไปแล้วฮะ bye ฮะ